สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ที่น่ารักทุกคน วิชาวิทยาศาสตร์วันนี้เรายังอยู่ที่เรื่องสิ่งมีชีวิตรอบตัวเราอยู่นะคะ นักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน้า 26 เลยค่ะ หน้า 26 จะเป็นพืชที่เราพบได้ในท้องถิ่นต่างๆของประเทศไทยนะคะ รูปแรกเลยรูปอะไรเอ่ย ต้นมะพร้าวค่ะ เด็กๆรู้จักกันไหมคะ ต้นมะพร้าว หลายๆบ้านก็มีปลูกไว้นะคะ ต่อไปต้นกล้วย ต้นกล้วยนี้นิยมปลูกกันมากเลยนะคะ ต้นพริกค่ะ ต้นพริก และต้นมะม่วงค่ะ ต้นมะม่วง เด็กๆรู้จักทุกต้นหรือเปล่าคะ ต่อไป ต้นข้าวค่ะ ต้นข้าว อันนี้เป็นอาหารของคนไทยเลยใช่ไหมคะ ต่อไปต้นกุหลาบนะคะ ต้นกุหลาบก็จะเป็นต้นไม้ประดับนะคะ ที่มีหลากหลายสีมากเลยดอกของมันนะคะ ต่อไปต้นบัวค่ะ ต้นบัว และต้นผักตบชวาค่ะ เด็กๆอาจจะสงสัยนะคะ ต้นผักตบชวานะคะ จะ ขึ้นบริเวณน้ำนะคะ จะอยู่ในน้ำนะคะ แล้วประโยชน์ของมันก็นำมาทำเครื่องจักสานได้นะคะ เด็กๆ ต้นผักตบชวา อันนี้คือพืชนะคะ ที่เราพบทั่วๆไปนะคะ ในท้องถิ่น ของประเทศไทยนะคะ ต่อไปสัตว์ค่ะ สัตว์ที่เราพบได้ทั่วๆไปในท้องถิ่นต่างๆของประเทศไทยของเรานะคะ รูปแรกเลยค่ะ ปูนะคะ ปู ปลาช่อน ไก่ค่ะ หลายๆบ้านก็น่าจะเลี้ยงไว้นะคะ เลี้ยงไว้เป็นอาหารนะคะ เป็ดค่ะ เป็ดก็ เป็นประเภทเดียวกับไก่นะคะ เด็กๆ แล้วต่อไปค่ะ กุ้งค่ะ กุ้ง สุนัข อันนี้เด็กไอหลายบ้านนะคะ ชอบเลี้ยงไว้เฝ้าบ้านแล้วก็เป็นเพื่อนนะคะ เป็นเพื่อน ต่อไปกบค่ะ กบ เต่า และแมว ครูเชื่อว่าหลายๆคนชอบเลี้ยงแน่เลยแมวใช่ไหมคะ อันนี้คือสัตว์ค่ะ สัตว์ที่เราพบได้ทั่วๆไปในท้องถิ่นต่างๆของประเทศไทยของเรานะคะ นี้เรามาดูแบบฝึกหัดกันค่ะเด็กๆ แบบฝึกหัดนะคะ สิ่งมีชีวิตรอบตัวเรานะคะ ให้เด็กๆสังเกตภาพ ระบุชื่อ และจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆ ต่อไปนี้ว่าเป็นพืชหรือสัตว์นะคะ รูปแรกเลย 1.1 นะคะ รูปแรกคือกระต่ายนะคะ ก็เขียนชื่อลงไป กระต่าย กระต่ายเป็นพืชหรือเป็นสัตว์คะ ใช่แล้วค่ะ เป็นสัตว์ เราก็ทำเครื่องหมายถูกที่หน้าสัตว์นะคะ หรือว่าช่องสัตว์นะคะ ต่อไป 1.2 เป็นรูปอะไรคะ ต้นมะพร้าวค่ะ เขียนชื่อก่อนนะคะ ต้นมะพร้าว เด็กๆบางคนยังเขียนไม่ได้ใช่ไหมคะ ให้เด็กๆนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ถามผู้ปกครองนะคะ ต้นมะพร้าวเป็นพืชค่ะ เป็นพืชนักเรียนก็ขีดเครื่องหมายถูกลงไปในช่องพืชนะคะเด็กๆ 1.3 1.4 จนถึง 1.10 นะคะ ให้เด็กๆลองฝึกทำเองนะคะ ว่า สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นเป็นพืชหรือเป็นสัตว์นะคะ 1.11 แล้วก็ 1.12 ก็เหมือนกันค่ะ ต่อไปข้อ 2 ใหญ่ค่ะ พืชและสัตว์ชนิดใดบ้างที่พบได้ทั่วไปในท้องถิ่นของนักเรียนคะ พืชอะไรบ้างให้นักเรียนยกตัวอย่างมาประเภทละ 3 ชนิดค่ะ สัตว์ก็เหมือนกันค่ะ แล้วก็ข้อ 3 ค่ะ บริเวณใดที่พบสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ได้นะคะ ให้เด็กๆลองไปฝึกทำดูนะคะ หวังว่าเด็กๆคงจะมีความสุขกับวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะ